สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมากับช่อง Life of Bow นะครับ วันนี้ก็เป็นวันสเก็ตบอร์ดอีกวันหนึ่งนะฮะพ่อนิวเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มเล่นเซิร์ฟสเก็ตกี่เดือนแล้วนะครับพี่
ใช่ครับผม อ่าประมาณสี่เดือนครับ
สี่เดือนเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับผมไหนพ่อนิวลองมารีวิวเซิร์ฟสเก็ตสองเครื่องของพี่ของพ่อหน่อย
อ่าครับผมสองตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ custom นะครับที่เราสามารถเลือกอุปกรณ์ประกอบขึ้นมาได้นะครับส่วนในตัวของ truck หน้าตัวเนี้ยผมจะเลือกเป็น เอส ห้า นะครับเป็นระบบสปริงนะครับซึ่งจะต่างกับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูตัวนี้จะเป็นระบบ bushing นะครับหรือว่า ซี เอ็กซ์ สี่ นั่นเองนะครับซึ่งถ้าจะเล่นเนี่ยถ้าอยากเล่นดีมันต้องเอาไปโมก่อนนะโดยการที่ว่าเราต้องเจีย truck นะครับเพื่อให้วงเลี้ยวมันแคบขึ้นนะครับแต่อย่างที่ผมซื้อมานะครับตัวนี้นะครับก็จะโมมาแล้วเรียบร้อยนะครับจะใส่สปริงของเยานะครับสปริงแดงนะครับ
Okay.
อืม
แล้วก็ truck หลังเนี่ยครับพ่อหลุยจะเป็นโกวิงครับผมตัวนี้
เออมันไม่เหมือนของผมนะ อันนี้ อันนี้พี่นิวซื้อมาประกอบเองเนี่ยราคาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ใช่ อ๋อเบ็ดเสร็จแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กลางๆถึงสี่พัน
เหรอ
ปลายๆครับผม
อันนี้เราซื้อมาเท่าไหร่นะดาก้า เออสองพันห้านะ อันนี้ไม่ได้โมอะไรเลย
อ๋อ
แต่ก็เล่นนะ
ใช่ตัวนี้จะเป็นเดิมๆครับผม
แล้วตัวเนี้ยพี่สวยมากเลย
ตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นทรงเจ็ดเจ็ดนะครับให้เพื่อนๆลองสังเกตดูแผ่นแผ่นจะต่างกันนะครับตัวนี้จะเป็นแผ่นทรงโอสคูลนะครับผม
โอ้โห
ถ้าตัวนี้จะเป็นแผ่นทรงเจ็ดเจ็ดนะครับขนาดแผ่นจะอยู่ที่สามสิบสี่นิ้วนะครับเพื่อนๆราคาเท่าๆกันครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่พัน กว่าเหมือนกันครับ
โอ้แต่ตัวนี้สวยนะ อันนี้ใครเล่นฮะ Harris
อันนี้ของฮาริสครับผม
อันนี้ของผมเล่นครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองอันไหนก่อนดีพี่นิว
อลองเริ่มจากของถูกก่อนไหมว่า feel การเล่นมันเป็นยังไง
อ่ะแต่ แต่เนี้ยพ่อหลุยไม่กล้าเล่นเป็นคนที่ไม่กล้าเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะ ก็เลยจะฝาก้พ่อนิวอ่ะเล่นเป็นหลักนะครับผม
ได ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าขนาดแผ่นมันก็จะสั้นกว่าหน่อยนะครับการวางเท้าก็จะยากกว่ากันนิดนึงนะครับ
ได้นะใช้ได้
อ๋อแล้วก็ในส่วนของวงเลี้ยวนะครับเพื่อนๆมันจะเลี้ยวแคบมากไม่ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขายังไม่ได้โมมานะครับคือเราต้องทำการโมก่อนนะครับพ่อหลุย เดี๋ยวเราลองมาลองดูตัวนี้กันนะครับ
โอ้ โอ้โห นี่
ถ้าเป็นตัวที่โมมาแล้วเนี่ยวงเลี้ยวมันจะแคบกว่ากันครับพ่อหลุยอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักที่ผมใช้เล่นอยู่ประจำนะครับที่เวลาไปขึ้น pump track นะครับพ่อหลุย ใช่
โอ้โห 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 นี่ เอาใครใครใครอยากลองต่อ ใครอยากโชว์ต่อ แฮร์ริส
ไถทีเดียวแล้วบิดมาเลยโอเคแล้วโยกขาหน้าอย่างเดียวครับโยกขานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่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 
โอ้ โอเคนะครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบเซิร์ฟสเก็ตของพี่นิวดาก้าตุยฮาริสกับอับดุลซึ่งไม่กล้าเล่นนะครับผมรวมทั้งพ่อหลุยนะที่ไม่กล้าเล่นเนี่ย ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และ subscribe ช่อง Life of Bow ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาดาก้าเนี่ยกับฮาริสเนี่ยแข่งกันจากตรงนู้นมาเนี่ยว่าเซิร์ฟสเก็ตหรือว่าสเก็ตบอร์ดธรรมดาเนี่ยอันไหนมันถ่ายได้เร็วกว่ากันนะครับ ดาก้าแพ้แล้ว
ขออีกรอบขออีกรอบ
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย